ธัญทิพย์มากินด้วยกันจ้ะธัญทิพย์ อ่ะร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 นะจ๊ะ เปิดแล้วเปิดแล้วถึง6 โมงเย็นเสาร์อาทิตย์มากินได้เลยจ้า ข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่น่ากินมากจ้ามากินได้เลยจ้า มากินเลยนะจ๊ะร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปเป็นใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 นะจ๊ะเปิดเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นมากินได้เลย50 บาท50 บาท50 บาทจ้าขายถูกมาก50 บาทเองนะจ๊ะ จะกินแล้ว รอไอ้เนี่ยเดือดมันเสียเวลาชิบหายกูจะกินแล้วกูทนไม่ไหวแล้ว ข้าวซอยไก่จ้ะข้าวซอยไก่จ้า มีผักกาดดองนะจ๊ะกระหอมซอยอร่อยมากจ้า อร่อย ผักกาดดองกับหอมซอยแล้วก็กินกับหมี่กรอบนี่จ้ะอร่อยมากจ้า อร่อยมากจ้ะ ให้ดูจ้ะ50 บาท50 บาทมากินได้เลยจ้ะ ข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่เห็นไหมคะ อร่อยมากๆค่ะ นี่เห็นไหม ตากล้องเก่งมาก ใครอยากกินนะคะทักไลน์มาก็ได้โทรมาก็ได้ 081-630-4622 ค่ารถคิดตามระยะทาง ข้าวซอยไก่ข้าวซอยไก่ชุดละ50 บาท คือแม่อยากจะกินอะไรอ่ะแม่ก็โอนเงินมาให้เขาแล้วก็ถ่ายรูปไปให้เขาดูอ่ะเอาหาใน Google แหละหาใน YouTube อ่ะส่งไปให้เขาดูไง